มาบัดนี้พี่น้องบ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วจ้ะ โสยกันเลย อาหารกลางเว็น อาหารกลางวัน เฮ็ดขนมปังให้ลูก แม่ก็มาโสยขนมจีนน้ำยากะทิไข่ต้ม ควันหุยๆอยู่พี่น้อง น้ำยาไอ้ปลากระป๋องปลาทูน่า เฮ็ดแบบ เร่งด่วนบ่ได้เฮ็ดขั้นตอนให้เบิ่งดอก แต่ว่าสิมากินให้เบิ่ง คันกินบ่สุภาพบ่เรียบร้อยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เหี่ยปากเหี่ยคอ มันคือร้อนแท้บัดนี้ มาเด้อมาเด้อมาโสยนำกัน อากาศก็บ่ดีบ่ดีเด้พี่น้องฝนตก ฮอลแลนด์นี่ฝนตกคักอีหลี มันเป็นน้ำยากะทิเด้อพี่น้องมันก็เลยสีมันก็เลยบ่ค่อย แดงปานใด เป็นน้ำยาปลาทูน่า คันเป็นน้ำยาปลากระป๋องมันสิสีมันสิน่ากินเนาะคันปลาทูน่าสีมันสิขาวๆซีดๆเด้ ร้อนแล้วบัดนี้ เผ็ดอยู่เด้ เห็นสีซีดๆจั่งซี้ก็เผ็ดอยู่เด้พี่น้อง ไข่ต้ม มาเด้อมาเด้อ ผู้ใดอยากก็มาเด้อ ย้านฟงใส่ตา เพราะมันเคย เพราะถ้ามันเคยแล้วมันก็สิย้านเด้บัดนี้ ขนมจีน ขนมจีนแรกของปี ของปีนี้ เลยปีใหม่มา เข้าเข้าปีใหม่บ่แม่นเลยปีใหม่ดอก เข้าปีใหม่มาก็ สามสี่มื้อแล้วเนาะ <coughs> ว่าที่ปีใหม่ว่าที่ปีเก่า ก็สู้ชีวิตคือเก่าเนาะ <coughs> เฮ็ดงานคือเก่าสู้คือเก่า กินยากแกเด้พี่น้อง <laughs> มันร้อน ร้อนแล้วก็ มื่นขดลวดขัดลาด ย้านมันลวกปาก ผักต้ม คำบักใหญ่เลยสิลวกปากเลยบัดนี้ บ่ได้ <coughs> บ่ได้ลงอันคลิปกินให้เบิ่งโดนแล้วเนาะ พี่น้อยก็เป็นคนที่กินหยังก็บ่ค่อยแซ่บนะบ่เป็นตาแซ่บนะก็เลยบ่ค่อยอยากลงอันคลิปกินปานใด ลงอันคลิปทั่วไปมีหยังก็ลงไป <coughs> เพราะว่าบ่ได้หวังอิหยังมากมายแค่หวังแต่แค่หาหมู่หาพวก มีหมู่มีพวกใน YouTube แก้เหงาแก้เบื่อ ก็ต้องลงคลิปไปเนาะจ้ะเนาะลงคลิปมันบ่ค่อยเลิศหรูฟู่ฟ้าหยังก็เบิ่งให้พี่น้อยแหน่ก็แล้วกัน เข้ามาคุยเข้ามาทักกัน เป็นเพื่อนกัน เบิ่งให้จักสี่สามห้านาทีก็เอาละพี่น้องคันพี่น้อยลงคลิปยาวๆก็บ่ต้องเบิ่งจบดอกเพราะว่ามันก็บ่เป็นอิหยังที่น่าสนใจปานใดเนาะ <coughs> เข้ามาอั่นทักมาทายกันก็ขอบพระคุณหลายๆแล้ว <coughs> เข้ามาคุยพอบ่เหงาพอว่ามีหมู่แหน่เนาะพี่น้อง <coughs> บ่ได้หวังยอดวิวปานใดดอกหวังอั่นหมู่หวังพวก หมู่พวกบางคนก็สู้มานำกันตั้งแต่สมัยเริ่มต้นใหม่ใหม่ก็ยังอั่นติดตามกันอยู่คันสิวางมือไปก็คิดฮอดหมู่คิดฮอดพวกก็ไปจั่งซี้เรื่อยๆก็แล้วกัน คลิปพี่น้อยก็จะอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะแปดนาทีเก้านาทีส่ำนี้ <coughs> เป็นผู้ใดเบิ่งจบก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อผู้ใดผ่านมาทักทายก็ ขอบคุณคือกันจ้ะ นี่ก็สิจบคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะกินต่ออยู่จ้ะมันสิยาวไปเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายจ้ะขอบคุณที่มาติดตามกันเด้อค่ะสวัสดีจ้า